ขึ้นมาทั้งทีก็ต้องไหว้พระขอพอรและขออีกหลายอย่างที่ผมอยากจะขอเลยครับซึ่งผมเพิ่งรู้ตอนนี้แหละครับว่ามหาพระพุทธเจ้าอยากขอแต่บอกว่าพระองค์จะเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตของเราอยากจะได้เงินเยอะๆวันนี้ขอให้เงินไหลามาเทมาไม่ใช่เูไม่มีทางพระพุทธเจ้าไม่มีหนั้นที่หาเงินให่ใครลูกท่านมีหนั้นที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราพระธรรมทำหน้าที่เป็นแผนที่ให้เรา พระสงฆ์ทำหน้าที่เป็นที่เยี้ยมให้เราแต่พุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้านักถือที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะขอให้พ่อแม่ค้นจากท,ทุกทุกโรคภัยต่างๆหรือว่าพ่อแม่ครอบครัวมีความสุขนนี้ก็ไม่ใช่ถ้าคุณขอได้โลกนี้จะมีคนผิดหวังไหมพุทธศาสนานี่ไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอนะเป็นศาส,น,สนาแห่งการลงมือทำคุณอยากให้อะไรบันดีๆคุณทำเหตุที่ดีแล้วผลที่ดีจะตามมาคุณมาขอท่านแต่คุณไม่ได้ทำอะไรให้พ่อให้แม่เลยท่านจะดีไหมวันนี้ก็จะบอกว่า S <S <ans> <S ผมจะเริ่มตะาก,การเป็นคนดีถูกต้องผมจะมีสติในการใช้ชีวิตถูกต้องเล้วผมจะดูแลสุขภาพตัวให้แข็งแรงเพื่อที่จะได้มีสติในการช่วยเหลือชาวโลกถ<ร>ูกต้องเรามาหาพระองค์ท่าน <S <S <ans> <S เทียงเพื่อขอให้พระองค์ท่านนั้นเป็นสักขีพยานให้เราก <S ans> ารลงมือทําเป็นเรื่องของเราทั้งหมดเคย <S <S <ans> <S ได้ยินไหมอัตหิอัตโนนาถอตนเป็นที่พึ่งของตอน <S <S <ans> <S ใช่ไหมแสดงว่าแต่เกิดมาที่ผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเวลาเจอพาระที่คือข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 ออย่างเดียวไม่ใช่แล้วพูดใศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งการขอ เราเป็นศาสนาแห่งการลงมือทําไม่ใช่ให้มาหาแล้วก็ขอขอขอวันที่ควรจะตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานว่าอย่างไร,รับตั้งสัตยาธิฐานว่าวันนี้ข้าพระพุทธเจ้ามาอยู่เบื้องพระพักตร์ของพระองค์แล้วเนี่ยคงเป็นบุคคลที่ประสบความสําเร็จด้วยความเพียรพยายามของพระองค์เองฉันใดข้าพระเจ้าก็จะขอเป็นบุคคลที่ประสบความสําเร็จด้วยความเพียรพยายามของข้าพระพุทธเจ้าฉันนั้นเหมือนกันนี่เป็นการขอที่ถูกต้องนะขอให้ตัวเองได้ทํา อย่างที่พระองค์ทำสำเร็จมาแล้วไม่ใช่ขอให้พระองค์มาทำให้เราอยู่บนโลกนี้มา3อ2ปีเพิ่งรู้วันนี้แหละครับว่าการที่คนเราจะทำอะไรได้หรือจะประสบความสำเร็จนั้นคนเดียวที่เราจะต้องเพึ่งคือตัวเราเองนะครับ